วิธี test หัวพิมพ์และปริมาณน้ำหมึก HP Smart Tank ห้าแปดศูนย์ และ ห้าเก้าศูนย์ ทำตามขั้นตอนดังนี้ ให้เรากดสัญลักษณ์รูปตัว ไอ ไฟจะกระพริบพร้อมกันทั้งหมด หลังจากนั้นตามด้วยลูกศรลง เพียงเท่านี้เครื่องก็จะทำการ test ระดับน้ำหมึกแล้วก็หัวพิมพ์มาให้เราดู trick ง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆอย่าลืมนำไปใช้กันดูนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจน้ำหมึก HP Smart Tank ห้าแปดศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ สามารถกดที่ลิงก์สั่งซื้อที่แปะไว้ด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่าสอบถามการใช้งานปัญหาต่างๆของเครื่อง ก็สามารถทักที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ
จะฝากประชาสัมพันธ์กับทาง ซี เอส เรานะครับนิดนึงก็ทางเรานะครับมีบริการจำหน่ายหมึกพิมพ์ supply ทุกประเภทนะไม่ว่าจะเป็น dot printer นะครับ inkjet laser printer นะเพื่อนรวมไปถึงงาน เอ็ม เอ นะครับคืองานทำความสะอาดเครื่องรายปีแล้วก็รายเดือนนะครับรวมไปถึงงานเช่ายืมเครื่องปรินเตอร์นะครับแบบเลเซอร์นะและตอนนี้พิเศษสุดๆเลยนะเพื่อนตอนนี้ทางเรามีโปรโมชั่นเกี่ยวเรื่องสะสม point นะครับเพื่อแลกของรางวัลสุดพรีเมียมถ้าไงแล้วฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามทุกแพลตฟอร์มของทางเราได้นะครับ